สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องบทสรุปของการที่เราเข้าใน คอร์สของการเสกยอด นะครับ ก็คือว่าบทสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ย มันเป็นอะไรที่พีคที่สุดในการที่เราเรียนมาทั้งหมด เจ็ดถึงแปด วัน กับการที่ ทุกอย่างที่เราเรียนมาทั้งหมดเอามารวมไว้ในวันสุดท้ายหมดเลย มันเป็นอะไรที่ สุดยอดแล้วก็เป็นอะไรที่ ได้ ทั้งสาระทั้งความรู้ได้ทั้งข้อคิดหลายๆอย่าง การเข้าเรียน กับบทเรียนของการเสกยอดเนี่ย ได้อะไรมั่ง การตั้งเป้าหมายถูกไหมครับ การสร้างตัวตน การกำหนดจิต การวางแนวทาง การที่ เราทำ รายงานส่งให้กับจักรวาล เพื่อให้จักรวาลได้รับรู้ มันก็มีแนวคิดอีกหลายๆอย่างก็คือว่า เหมือนโค้ชยกตัวอย่างให้ฟังว่า ถ้าเรามีการคิด แต่เรื่องที่ สิ่งที่ไม่ดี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 ให้กับจักรวาล แล้วจักรวาลเขาก็จะจัดสรรมาให้เรา ในการที่ ที่เราคิดไป ตรงนั้นกลับมาหาเรา ในสิ่งที่ไม่ดี แต่ในขณะที่ เราคิด แต่ถึงเรื่องดีๆ ส่งสิ่งดีๆให้กับจักรวาล จักรวาลก็จะ สามารถที่จะ สร้างสิ่งดีๆตรงนั้นย้อนกลับมาหาเราได้ เอาง่ายๆครับ อย่างวันนี้เรามาพูด อยู่เรื่องเดิมๆก็คือ ทำไมเราขายของไม่ได้ ทำไมทักลูกค้าไปลูกค้าไม่ตอบ ทำไมคุยกับลูกค้าลูกค้าไม่ยอมซื้อของเรา วันนี้ขายไม่ได้ วันนี้ทักไปแล้วขายไม่ได้ วันนี้ทักไปแล้วขายไม่ได้ คือเราพูดอยู่อย่างนี้ซ้ำๆเดิมๆ สุดท้ายมาเราก็ทำไม่ได้ แต่เราขณะที่เรา พยายามพูดถึงเรื่องที่ว่า การที่ เราเข้ามาช่วยเหลือผู้คนโดยที่ เราไม่ต้องมาขาย แต่เราแนะนำอย่างเดียว วันนี้อาจจะไม่สำเร็จ วันพรุ่งนี้ก็อาจจะทำได้ วันต่อไปก็อาจจะทำได้ เราคิดแต่เรื่องดีๆ เราคิดแต่เรื่องให้ความรู้ ให้ข้อคิด กับเขา โดยที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทนจากเขาเลย นั่นคือสิ่งที่ เราทำส่งจักรวาล แล้วมาพีคสุดๆ ตอนไหนรู้ไหมครับ ตอนบทสรุปสุดท้ายก็คือว่า คุณ หาแพะ ในการที่คุณทำอะไรไม่สำเร็จ ในการที่คุณทำอะไรไม่ได้ คุณไปโยนความผิดให้กับ อัพไลน์ โดยที่คุณไม่ได้คิดถึงคุณเองเลย แล้วก็ตัวคุณเองไม่ได้คิดถึงตัวคุณเองเลยว่า ที่คุณทำไม่ได้ ที่คุณทำไม่เป็น ซึ่งมันเกิดจากเราหรือเปล่า ใช่ไหมครับ พอคุณทำไม่ได้พอคุณทำไม่เป็น คุณก็คิดว่าเฮ้ย upline เราไม่เก่งเว้ย upline เราไม่ดีเว้ย upline เราไม่สามารถสอนเราได้เว้ย เราต้องการ ไปหา upline ที่เก่งๆ ที่ดีๆมาสอนเราอะไรเรา ถามว่า คุณทำตัวคุณเองแล้วหรือยัง ถูกไหมครับเหมือนที่โค้ชพูดให้ฟังว่า ใครก็ช่าง ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหน บทสรุปสุดท้าย มันก็ต้องมีสักวันหนึ่ง เขา ก็อาจจะ พลาด สิ่งที่จะช่วยได้คุณได้มากที่สุดก็คือตัวคุณเอง คุณต้องเรียนรู้ คุณต้องหัดทำ คุณต้องฝึก ไม่ใช่คุณไปโยนความผิดให้กับ upline ว่า upline ไม่ดี upline ไม่เก่ง อยากหา upline ใหม่อยากหา upline เก่งๆ แล้วคุณไปอยู่กับใครก็แล้วแต่ อยู่กับ upline คนไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนอัจฉริยะแค่ไหน ถ้าคุณไม่ทำ มันก็ไม่มีผลลัพธ์หรอกครับ บทสรุปทั้งหมดที่โค้ช สรุปออกมาเมื่อคืน มันเป็นอะไรที่ พอเราฟังแล้วเนี่ยเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เขาพูดมาที่เขาบรรยายให้เราฟังเนี่ย มันใช่หมดเลย กับการที่ ในความคิดของ แต่ละคนบางคนก็คิดแต่ตัวเองว่า เก่ง ไม่ฟังใคร ไม่รับคำแนะนำจากใคร แต่พอ ไปทำกับเขาแล้ว เขาไม่ทำด้วยกับตัวเอง ก็ตั้งข้อรังเกียจ ว่าเขาไม่ฟังเรา แต่คนที่เขาต้องการอยากจะพาทำ เขาต้องการที่จะพาทีม ให้ไปได้ เขาต้องการที่จะสอน ให้กับ ทีมงานของเขาให้ไปได้ เขาก็พยายาม ค้นคว้าพยายาม หาความรู้ใส่ตัว ก็อาจจะไม่ได้ถูกใจแล้วก็ถูกการยอมรับจาก ทีมงานบทสรุปที่สุดก็คือ คุณกำลังตามหาแพะ หรือ แพะ อยู่ที่ตัวคุณ เฉิน พุทธิพงศ์ สวัสดีครับ บ๊ายบาย